แค่ผมจะพูดว่าผมทำเต็มที่ ให้ประเทศไทยมีศักดิ์ศรี ให้70ล้านคนมีแรงบันดาลใจเป็นฮีโร่และมีความรู้สึกทุกอาทิตย์ มีความทรงจำกับครอบครัวกับเพื่อนทำไมทุกคนในประเทศไทยรัก ONE เป็นบ้า แต่ รัฐบาลไม่สนับสนุน ONE อันนี้ เศร้าเศร้าผมทำเต็มที่ ถึงแบบ AC Nielsen มาเอามา report คือแบบ ONE ดึง tourist เป็นอันดับหนึ่งอันดับหนึ่ง สำหรับ บริษัทหรือว่าคนที่ดึง tourist ที่ประเทศไทย ตอนนี้เราคุยกันอยู่ บอร์ดบริหารของ ONE กับ I คุยเรื่องนี้ เราจะลงทุนในประเทศไทยขนาดไหน เพราะว่า พูดตรงๆนะI เศร้านิดหน่อยนะเพราะว่า แฟนๆทั่วประเทศ 70 ล้านคนรัก ONE รัก นักมวยของเรา แต่ทำไมรัฐบาลไม่สนับสนุน ONE อันนี้มันแปลกใจหน่อย แล้วก็ เศร้าหน่อย และรัฐบาลประเทศอื่นสนับสนุน ONE เข้าใจป่ะนี่เป็น I เป็นคนไทยและ ONE เป็นอันดับหนึ่งทั่วโลกสำหรับรายการมวยไทยนะ ศิลปะการต่อสู้ทุกจะเป็นอันดับหนึ่ง แล้วก็แบบ เราช่วยประเทศนะ 70 ล้านคนมีแรงบันดาลใจกับ เรื่องราวของฮีโร่ของเราใช่ไหมเขาฮีโร่ผ่านต้องผ่านอุปสรรคต้องผ่านความยากจนต้องผ่านหลายอย่าง แต่เรื่องราวนี้จะให้แรงบันดาลใจ 70 ล้านคน แต่ผมตกใจ รู้สึกเศร้าทำไมรัฐบาลมันไม่สนับสนุน ONE
อยากบอกอะไรรัฐบาล
ONE ใหญ่กว่า ONE ใหญ่กว่า F1 อยู่รู้เปล่าทั่วโลก ONE ใหญ่กว่า F1
อยากบอกอะไรรัฐบาลไหมครับเรื่องนี้
ฮะ
อยากบอกอะไรถึงรัฐบาลไหมครับ
อยากบอกอะไร แม่แค่ เหมือนแบบคนไทยฮะทุกคนคนไทยถ้าเกิดอยู่รักประเทศไทย เราต้องรวมมือกันช่วยกัน ผมไม่ว่าใครนะไม่ผมไม่ได้ว่ารัฐบาลหรือว่าอะไรนะ แค่ I รู้สึกเศร้าทำไม อันนี้เป็นมรดกไทย 70 ล้านคนรัก ONE รักบ้าบอดูในโซเชียลเขารักขนาดไหนเรตติ้งของ ONE ทุกอาทิตย์เป็นอันดับหนึ่งสำหรับทุกคอนเทนต์สตั๊กนะมันไม่ใช่ มวยอย่างเดียวเราชนกับละครชนกับข่าว ชนกับ entertainment variety หนังอะไรก็ได้ เราเป็นอันดับหนึ่งทุกอาทิตย์ใน prime time แล้วก็แบบก็ทุกคนรู้ 70 ล้าน